ทายเอามือกันเฮ็ด
มาทุกคน มากินแกงเห็ดจ้านี่มีแม่ครัวมาแกงเห็ดให้กิน
ฉันเฮ็ด เธอบ่ต้องทายหน้าฉันเด้อ
เออบ่ได้ทาน
อัน
ตำบักพริกก่อน อืม
ฉันเฮ็ดหุ่นอยู่แกงอยู่ในหม้อ
เหรอ
อืมฉันเฮ็ดแป๊บเดียว
อันนี้ตำบักพริก อันนี้คือแกง
ฉันการเอาไปแบ่ง
แกงเห็ดเห็ดอีหยังก่อนนี่เนาะ
เฮ็ดอันนี้หลายอย่างอยู่
อืมพ่อครัวทำอะไรครับอันนี้จะทอดใช่ไหม
เธอก็บอกว่าเฮ็ดร่วมทอดหมูครับ
อันนี้จะทอดใช่ไหม อันนี้คือเห็ดรวมนะคะ อันนี้เห็ดรวมจ้า
เฮ็ด
ได้มาจากศรีสะเกษ
เฮ็ดมาแต่บ้านเฮ็ดมาแต่โน่นทราย
มื้อนี้มาหาพี่น้องอยู่แปดริ้วสิได้มากินหอดแกงเห็ดมาแต่ศรีสะเกษวาสนาป่าข่อยบ่เจ้าว่า
ปุ่นเจ้าคือบ่ไปทายเอาบักอัน
นี่
เอาว่าเธอคือบ่ไปทายเอาอันบักนาวเนี่ย
ทุกคน เออบางนาวนี่ก็จังค่อยถ่ายถ่ายแกงเห็ดก่อน
บักนาวผู้ใดสนใจสั่งมาว่าสั่น
อืม
โลละเท่าไหร่ยี่สิบบาทบ่
จาก
หืมหืม
เออนมไหนวะนั่นเลยแอลอ่ะ
นี่เด้ได้ได้สองโล
ได้ปะ เหรอ
อืมเรามาให้ตัวสองโล
เออเฮ็ดแกงกินรสแกงฮ้อนๆแซ่บดี
อัน อัน อีกโลหนึ่งเดี๋ยวให้กุ้ง
แกงร้อนๆน่ะ มันจะได้อร่อยไปตู้จะท้ายวิดีโอเห็นยัง
มันต้องสดร้อนๆ
ไอ้ตู้มันก็ทายแหละผู้หนึ่ง
ดีเด้ไปตู้
บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ได้
มันทายวิดีโอสันได้เด่น
ตู้นี่เด้ข้างนอกนั่น
เออเออ มันเห็นครัวใหม่นี่ล่ะ
ประมาณแสนสี่
โอ้มาเบิ่งครัวใหม่น้องจ้า
ประมาณแสนสี่
สวยสวยสวย
สวยมันเริ่มเหนียว
ไม่มันทำทีเดียวไงใช่ไหม
เริ่มเหนียวเริ่มเหนียวอีกแล้ว
บ่บ่ บ่เหนียวจังไดพอคั่วพอคั่วมามือเดียวกันเหนียว
ไม่มันไม่เป็นไร เนี่ยเขาทำสีสวยเพราะ
มันเรื่องปกติ อีนม
เริ่มเหนียวอีกแล้ว
ว่าถ้าเอาสีมืดครัวมันจะมืดไงเนี่ยเขาทำโอเคแล้ว
บ่เริ่มพื้นเหนียว
เอาบ่เหนียวจังไดพอคั่วเขามาเขาก็เฮ็ดเฮีย
แต่ว่ามัน มันก็นิ่งกัน
แมวตะไคร้มีบ่อยู่ในตู้เย็น
อันนี้คือการโซเล
เต็มเลยเออแบ่งตะไคร้ไปกินนะ
อันนี้คือโซเลพี่น้องจ้าทุกคน โซเลพี่น้อง
ตะไคร้
เอาตะไคร้มาใส่แหน่จักหน่อย
เต็มตู้อยู่
หืมใส่ตะไคร้
ไอ้นมกดอันนั้นออกไอ้นม
ฮะ
กดไอ้ปุ่มไอ้ปรับออกเห็นบ่มันเป็นคืออันกดเลยนั่นคือปลั๊กไฟนั่นน่ะ
นี่บ่
เออ กินมันทีเดียวออก
เขาเฮ็ดเทื่อเดียวก็ให้มันแล้วแล้วจังซี่ล่ะถือละงามเลยบัดทีนี้
งามที่มันมันมา
เรียบร้อย
มันดีไปดู
ย่ำมาย่ำไหนมันก็เขาขั้วย่ำนั้นบ่
มันดีอย่างหยังหูบ่
มันก็เป็นแต่เขาไง
ไปดูมันดีอย่างหยังหูบ่มันบ่มียุ่ง
ฮะ ฮะ อีหยังก่อ
เฮ้ย
มันบ่มียุ่ง
เออเออ
แต่กี้ยุ่งหลายหลาย
อ
หาคือน้องเดียืว
ม
น้องไอ้นม
มันขึ้นมาน้ำหยังล่ะ
เอาเราไม่มี เราไม่มีตรงนั้นไง เราไม่มีมุ้งลวดไง
อืมอ๋อเปิดแล้วก็ต้องปิดเลยใช่ไหม
ใช่ เราไม่มีมุ้งลวดไง
มันเขาเรียกว่ามันต้องรอจังหวะไงจังหวะเวลาเห็นไหมมันได้แล้วมันก็ตรง โอเค
บาสมาทอดเลยบาสจัดการเลยของหนูอ่ะป้านมเขาทำฝั่งนี้หนูก็ทำฝั่งนู้น
คลิปนี้สิโซเลกันจักหน่อยด้วยจ้า เพราะว่าพี่น้องมาเจอกัน โดยบังเอิญนะทุกคน โดยบังเอิญ บังเอิญแท้ๆมากินแกงเห็ด เมาบักนาวนำทุกคน
มาบักสมเจียงว่าซั่นมันบักนาวดอก
เออมาผสมแกงมันคือหน่วยใหญ่เนาะมันคือหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่แฮะ เฮ้ย
น้อยเธอได้ครัวจังซี่เธอก็สิขยันเข้าครัวติน้อย
เฮ็ดเบิดมือ
บ่
แม่นมันเป็นตาม่วนเด้
อยู่เรือนฉันก็จั่งซี้อยู่
อยู่เรือนจั่งอยู่เรือนแต่ว่าครัวไอ้นมมันก็เป็นตาเฮ็ดคือกันนั่น
อยู่เรือน อยู่เรือนต่างจังหวัดน่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้งวบไกลไงพึบพึบพึบเออแม่น
เออมันนมมันอยู่ไกล
อืม
เอื้อยยังมักเลย <laughs> หอยเสื้อผ้าเพิ่นก็โอเคไง
บ่แม่นอยู่อยู่เรือนเราบ้านนอกพู้น
บ้านนอกมันก็เป็นตาเฮ็ดคันเขาเว้ารวมเบิดนั่นล่ะอยู่เรือนยายพันธุ์ยายพันธุ์เลาเฮ็ดไว้ให้เลาว่ามีฮอดปลาแดกเลาโฆษณาแต่สมัยแต่กี้เมื่อยแหน่แล้วว่ะ
เออ กูสิได้เข้าไปบ่นี่แม่ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
เอาให้เขาเฮ็ดก่อนก็ได้
สิใส่ปลาแดกบ่แม่นสิใส่ปลาแดกแล้วก็
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อเวลาเราแกงแกงเห็ดนี่เราใส่พร้อมไปเลยบ่
สิตั้งไว้เลย ฉันใส่พร้อมไปเลยฉันเบิ่งยายเวเลาเฮ็ดฉันเบิ่งยายเวเลาเฮ็ดฉันก็เลยเฮ็ดคือยายเว
อ๋อ ใส่พร้อมไปเลยเราจะค่อยปรุงรสทีหลัง
ปรุงรสไปเลย
อื
บัดเวลามันสุกเวลามันสุกเราก็ซิมเบิ่ง
ม อืมอืม
อันใดขาดเหลืออิหยังเราก็อั่น
อืม
อืม
เราก็ปรุงเอา
ใครเป็นคนล้างกระทะวะ
อืม
คันพอดีก็คือก็คือโอเค
แม่เปล่าเมื่อเช้าไม่ออกเหรอ
ก็ใส่ผักอีตู่แค่นั้นจบ
อืม อืม
โอ้ยพ่อมึงไม่ใช่แม่แล้วพ่อ
มันเกิดเสน็จกับเขาวต้องเอาไปให้เป่ยมื้อนั้นแกงขี้เหล็ก
พ่อพ่อ
ใส่
อืม
เพราะว่าไอ้นั่นเอาไว้แล้วพ่อน่าจะเป็นคนล้าง
หมูไปให้เพิ่น
อีกแล้วเหรอ
เฮ็ดไว้แล้วก็แล้วก็บ่ได้ล้าง
อืม
แม่นบ่
อืม
เฮ็ดไว้แล้วก็บ่ได้ล้าง
แกล้างแต่ละแกล้างแบบนั้นไง
บอกบักบาดกับ บอกบักบาดกับบักพรอยู่ว่าจ้างแม่ครัวบ่
แกล้างสะอาด
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาทำงานเขาโอ้หลาย
เขาได้ทำงานแล้วใช่ไหม อืมหนูก็ไปทำโอบอกมือนี่แม่นบอก
วันนี้ไปทำโอ
มื้ออื่นมันก็มีอีกพอมันก็เฮ็ดงาน
ก็ทำไปเพราะว่าเรายังเล็กอยู่ทำอย่างเดียวเลยลูก
ไหนล่ะนี่บ่
ย้อนเวลาไปที่แม่เฮ็ดอะนะ
บ่บาดบาดแกล้งอันไหน แกล้งอันนี้บ่
ป้านม.